ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจักได้ จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับ เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้นั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อจากนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์จักได้เป็นประธานในการนำเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามสมควรแก่เวลา
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้ อาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์ พระธรรมทูต ทั่วโลก พุทธศาสนิกชน พร้อมด้วยผู้แทน สาธุชนนานาศาสนา ในประเทศไทย ขอพระราชทาน พระราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกศาสนาทั่วสากล และอานิสงส์แห่งราชกุศลที่ ทรงบำเพ็ญอยู่เนืองนิด
พอท่านกล่าวเสร็จก็ทำความที่เสร็จก็ให้ท่านทวีวร
ได้โปรดอภิบาล
มาก่อนครับ
ประทาน
เรียนเชิญท่านทวีวรมากล่าว
พร แด่สมเด็จบรมพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรง พระเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงหายจาก พระการประชวร ปราศจาก พระโรคอันตราย นิราศร้างห่างภัยพิบัติอุปัตตวทุกข์ ทรงเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทุกประการ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ บัดนี้ พระเถรานุเถระพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ผู้แทนศาสนา ผู้บริหาร ข้าราชการ สาธุชน จะได้ร่วมกันเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบรมพิตรพระราช สมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเป็นเวลาพอสมควร ขอถวายพระพร เป็นเวลาสมควรแล้วครับ
ขอประทานกราบเรียนเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานในพิธี เกล้าพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหาร ผู้อำนวยการสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอประทานอนุญาตปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร ในพิธีสัมมนานานาศาสนาในประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ควรไม่ควรสุดแต่จะเมตตา ลำดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญนายสิบบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ถวายสักการะเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ประธานในพิธีและขอเรียนเชิญนายสิบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้กล่าวถวายรายงาน ต่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานในพิธี พร้อมเบิกตัวผู้เข้ารับโล่เกียรติคุณเป็นลำดับสืบต่อไป
กราบนมัสการ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแล พระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดพระเจตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เกล้ากับผมนายสิบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอนำคณะ ผู้นำศาสนาพุทธ ผู้นำศาสนาคริสต์ ผู้นำศาสนาอิสลาม ผู้นำศาสนาพราหมณ์อินดู และผู้นำศาสนาซิกข์ ผู้นำศาสนาอนัมนิกาย ผู้นำศาสนาจีนนิกาย พระธรรมทูตต่างประเทศ พระธรรมทูต ในประเทศ เข้าร่วมประชุมโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างผู้นำศาสนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมสัมมนา นานาศาสนาในประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์และสืบสานความคุ้นเคย ระหว่างนานาศาสนาในประเทศไทย ทั้งยังเพื่อเผยแผ่กิจกรรม ของนานาศาสนาในประเทศไทย ให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างกัน รวมถึงการสร้างสังคมสันติสุข โดยการบูรณาการ งานนานาศาสนาที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลาง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการหารือ กันระหว่างสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กำหนดวันจัดการประชุมสัมมนา นานาศาสนาในประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในพระ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเสวนาหัวข้อ ศาสนาและสันติภาพของโลก บัดนี้ ได้เวลา อันสมควรแล้ว เกล้ากับผม ขอเบิกตัวผู้เข้ารับโล่เกียรติคุณ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ชยันโต โพธิยา
สอง
มุ
มหาวิทยาลัย
เล
มหามกุฏราชวิทยาลัย
สักยา นังนะ ทิวัตโน เอวะตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะ
สามสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูต
อปลาจิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะ
ไปต่างประเทศ
อภิเส เกตาปพุทธาน อาคาปาโต
สี่ คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย
ปโมตติสุน คตังสุมังคลังสุปาภา โส ติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวา กัมมังปะทากินังปะทา
ห้าสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ
กินังมโนกัมมังปัน
ฝ่ายมานิกาย
เตเตปะทากินาปะ กินานิกตวานลัน ตาเตปะทากิเนชยันโตโพธิ
หก
โม
สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศฝ่ายธรรมยุต
เล สักยานังนันทิ เอวังตวังวิชัย โหหิชยาสุชยมังคะเล
เจ็ด คณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย
อปัน จิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะ อภิเส เกสัพพพุทธาน อากาป
แปดสถานีวิทยุ
โต ป โมตติสุนะ
โลกพระพุทธศาสนา
ค ตังสุมังคลังสุปปา โส ติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังพระมจา
เก้าสำนักจุฬาราชมนตรี
ปทาคินังกายกรรมังวา กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิ เตปทาคินาปทาคิ นิกตวานรปันตาปทาคิเนช ยันโตโพธิยา
สิบ สภาประมุข
ปัจยานัง
บาทหลวง โรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย
นันทิวัตโนเอวตวังวิจโยโหยชัย
ท่านมา
สุจยมังคะเล
โน่นโน่นท่านมา
อป ลาจิตปัล เก สีเสปัทวิโปคะเล
สิบเอ็ด สำนักพราหมณ์
เอเก
พระราชครูใน
สัพพพุทธานัง
สำนักพระราชวัง
กาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคะ
สิบสอง
สุปปาตังสุโหติตังสุขัง
สมาคม ศรีคุรุ
โม โตจะสุเยตังพรหมจาริปทากินังกาย
สิงสุรา สิบสามกรมการศาสนา
กัมมัง จากัมมังปทากินังปทา มโนกัมมังปณิทิเตปทาปทากินานิกตวานร ตาเทปทากิเนชยันโตโพ
สิบสี่ กรมการกงสุล
เน สกยานังนันทิวัตัน เอวังตวังวิจโย
สิบห้า
โหยจ
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ยาสัก ยม คะเลอปราชิตปัลลังเกติ ปัตวิโปคะเล
สิบหกกรมท่าอากาศยาน
อภิเส เก สัพพพุทธา อาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุ
สิบเจ็ดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
พลังสุป ปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตเจสุเยตังพรหมจาริสุปทากินัง กัมมังวาจากัมมังปทากินังป
สิบแปดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ทากิ มโนกัมมังปณิติเตปทากินปทากินานิกตวานรพัน เทป
สิบเก้าสำนักข้าวไทย
ทากิเนสัพเพพุทธาภลปัต ปัจเจกานันจะยังพลังอล ตานันจะเต
ยี่สิบวิทยาลัย
เช นะลาคังพัน
ตั้งตรงจิต บริหารธุรกิจ
อนิสาภาโส
ยี่สิบเอ็ด วิทยาลัยตั้งตรงจิตพาณิชยการ ยี่สิบสอง สถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสาม หนังสือพิมพ์ พิมพ์ไทย และ ยี่สิบสี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะบุดดิสต์ ดอท คอม
กับขอ เรียนเชิญนายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ถวาย ไทยธรรมท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์องค์ประธานในพิธีขอ เรียนเชิญ และขอเรียนเชิญผู้บริหารสำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ถวาย หนังสือและไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาขอเรียนเชิญ ทุกท่าน หลังจาก ที่ผู้บริหารจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ทั้งนั้นแล้วก็จะได้ประกอบพิธีในการถ่ายภาพหมู่เป็นอนุสรณ์ร่วมกัน โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมครับ
พระตนขึ้นขึ้นตั้งแต่วันนี้ผ่า
ในชุดแรก ที่ได้ถ่ายภาพ กับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ขอขอบพระคุณนะครับชุดที่สองเป็นขอ เรียนเชิญ ผู้แทนของศาสนาต่างๆได้ถ่ายภาพ เป็นอนุสรณ์ ในมงคลพิธีนี้นะครับ
ผู้นำศาสนารองอธิบดีกรมศาสนา
ครับ ขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการศาสนาด้วยนะครับ มี พระเทพวัชราจารย์ผู้แทนศาสนาพุทธนะครับ พระคณาจารย์จีนคณานัทจีนพรตผู้แทนอาจีนนิกาย องค์พจนกรโกศลผู้แทนอนัมนิกาย ท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญผู้แทนศาสนาอิสลาม อาจารย์บิชอปวีระอาภรณ์รัตน์ผู้แทนศาสนาคริสต์ท่านพราหมณ์พีสมะรังสิพรามณกุลผู้แทนศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจารย์สัตนามสิงห์มัตตาผู้แทนศาสนาซิกครับ สำรวยนักการเรียนรองผู้อำนวยการรองอธิบดีกรมการศาสนาครับ น้องดึงไมค์ตัวนี้ออกมา ครับ ขอขอบคุณ ผู้แทนของศาสนาต่างๆนะครับในชุดที่สามนี้ขอ ได้อาราธนาและขอเรียนเชิญพระเถระและท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับโล่ ได้ถ่ายภาพ ร่วมกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ขออาราธนาพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมวชิรโมลีรองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่สอง นะครับเจ้าวาดวัดยานนาวาได้ถ่ายภาพร่วม กับท่านผู้มีเกียรติด้วยครับ การประชุมสัมมนานานาศาสนาในประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันจันทร์ที่ แปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารในวันนี้ ได้มีการ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ในการนี้มี ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศและผู้แทนศาสนาต่างๆได้เข้าร่วมสัมมนานานาศาสนาในประเทศไทย ซึ่งจัดโดยสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย องค์กรพระธรรมทูตทั่วโลกและภาคีเครือข่าย นะครับ ซึ่งในการนี้มีพระธรรมทูตพระภิกษุสามเณรสาธุชนร่วมฟังเสวนาผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ในการนี้ด้วยนะครับ Meeting ไอ ดี เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม หก หก นะครับ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม หก หก Passcode เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด หก นะครับ ขอกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เจ้าวาดวัดยานนาวาด้วยความเคารพยิ่งที่เมตตาเป็นประธานในพิธีนี้ขอ ขอบคุณ ผู้แทนศาสนาต่างๆที่ได้มา ร่วมงานในมงคลพิธีนี้ ครับ